จ๊ะเอ๋ อ๋ออยู่นี่อยู่นี่
อ่า
ขายดีไหมครับจ๊ะเอ๋
ดีอยู่ค่ะพี่
ฮะ
ขายดีอยู่ค่ะ
อ๋อวันนี้
ถ้าจะดีมากกว่านี้ให้พี่เหมาแล้วดีเลยเราจะได้กลับบ้าน
อ๋อเดี๋ยวตอน4 ทุ่มให้เหมา <laughs> โอ้วันนี้มีผู้ช่วยมาด้วย
นี่มีผู้ช่วยมาด้วยค่ะ
เหรอ ชื่ออะไรครับ น้องยูเหรอเรียนอยู่ที่ไหนครับ
เรียนอยู่อาชีวะค่ะ
อืมครับผมนอกจากเรียนหนังสือแล้ววันนี้มาช่วยแม่ขายผลไม้เนาะ
ค่ะ ค่ะวันหยุดค่ะ
ครับผม แล้วความสามารถพิเศษทำอะไรบ้างครับ
ก็ยิงปืนนะคะ
ยิงปืน ยิงปืน
เออเขาไปลงคลิปตลกไง ทำเป็นแบบ
อ๋อ
TikTok อะไร
อ๋อ
แต่นี่ของเราเป็นติงตอง
เป็นติงตอง
เป็นติงตอง
ไม่ใช่ติ๊งตอกแต่เป็นติงตอง